ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับของเราเนื้อที่100ตารางวานะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่ดินแปลงเล็กๆนะครับอยากเอาไว้เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับสำหรับเนื้อที่ไม่มากนะครับกำลังพอดีเลยนะครับท่านที่งบน้อยนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ เราติดถนนนะครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับการเข้าออกการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับ ครับของเรายังมีที่ เขาเรียกว่านอกจาก โฉนดนะครับก็คือเป็นที่งอกนั่นเองนะครับก็คือนี่ติดกับเราเลยนะครับเราสามารถที่จะ ทำกินได้นะครับปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรได้เลยนะครับนี่คือเราได้ฟรีๆเลยนะครับประมาณ100ตารางวานะครับ ท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าท่านใดที่กำลังขยับขยายนะครับมองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับ เราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณ100เมตรนะครับที่รถกำลังเลี้ยวเข้ามานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถนนเส้น3231นะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับแล้วด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนเลยนะครับเนี่ยครับเป็นชุมชนนะครับเดินทางง่ายนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เผื่อท่านใดจะไปติดต่อ ธุระนะครับไปอำเภอนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไป ตำบลบางหลวงนะครับนะก็จะอยู่ที่ประมาณ4กิโลกับอีก600เมตรนะครับออกไปนี่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับนิดเดียวนะครับเผื่อเราไปทำธุระนะครับที่ ตำบลบางหลวงนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถนนเส้น321มาลัยแมนนะครับ ก็คือออกไปนี่นะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถนนเส้น321มาลัยแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ10กิโลนะครับวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับประมาณ10กิโลนะครับก็เกือบถึงที่ดินของเราแล้วนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่67กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่68กิโลนะครับนะครับด้านหน้านะครับรถเยอะนะครับเพราะว่าเป็นถนนเขาเรียกว่าเป็นถนนเส้น หลักนะครับก็คือเส้นหลักด้านหน้านะครับนั่นนะครับแต่ไม่ใช่เส้นใหญ่นะเป็นเส้นรองจาก321นะครับเส้นนี้ก็คือ ตัดออกจากทางกำแพงแสนไป บางหลวงไปบางเลนนะครับกลับเข้ากรุงเทพได้นะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นชุมชนนะครับ ของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับไม่เปี่ยวนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่หนึ่งของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่ครับประมาณเสานี้นะนี่ครับ นี่นะครับที่เราเห็นเป็นเสาไม้อยู่นะนี่ครับเนี่ย ดำๆอยู่นี่นะครับนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราไปนี่นะครับประมาณตรงช่วงประมาณถังขยะนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ11เมตรนะครับก็คือ11เมตรนี่คือ ที่ดินของเรานะครับก็คือในโฉนดคือเนื้อที่1ไร่นะครับนะหน้ากว้างอยู่ที่11เมตรนะครับแล้วก็พอต่อจากตรงถังขยะนะครับ ไปสุดแนวรั้วนะครับก็คือเป็นที่ฟรีนะครับก็คือเรียกว่าเป็นที่งอกนะครับที่อยู่ ติดกับเรานะครับสามารถทำมาหากินได้เลยนะครับไปอีกนะครับก็คือหน้าที่ดินกว้างรวมนะนี่ครับ จะอยู่ที่ประมาณ25เมตรนะครับไปถึงนู่นเลยนะครับนะนะครับ นี่ก็คือเราได้หน้าเต็มนะครับอยู่ที่25เมตรนะครับแต่ถ้าวัดกันแบบเอาเฉพาะเนื้อที่ดินในโฉนดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ11นะครับแต่นี่นะครับไม่มีของใครแล้วนะครับก็คือเป็นของเรานะครับ เนี่ยบ้านเล็กๆนะครับที่เจ้าของเขาปลูกเอาไว้นะครับก็เอาไว้พักผ่อนเองนะครับ เพราะว่าคือตัวนี้ไม่มีใครมานี่แหละครับเป็นสิทธิ์ของเรานะครับทำมาหากินได้นะครับแล้วก็ปลูกบ้านเฉพาะส่วนเนื้อที่ ที่ดินของเราแต่ส่วนที่เป็นที่งอกนะครับ แล้วก็ทำเป็นโรงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับพวกนี้เขาเรียกว่าสิ่งปลูกสร้างแบบไม่ได้ถาวรนะครับ นี่ครับของเราประมาณนี้นะครับนะนี่ครับประมาณแนวรั้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ย้อนกลับหน่อยนะครับนะเดี๋ยวครับ เนี่ยครับแต่ถ้าเอาหน้าเต็มนะครับจะอยู่ที่25เมตรนะครับ เนี่ยผม แบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็นเนื้อที่โฉนดเรานะครับอยู่ที่11เมตรนะครับแต่ถ้าเอาเป็นที่งอกด้วยนะครับนะเนี่ยครับก็คือ FC จะรู้ว่าถ้าหน้ากว้างเต็มๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ25นะครับ เพราะว่าส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นคลองนะครับที่ติดกับเรานะครับ นะครับจะเป็นคลองนะครับถ้าอบต.เขา ลอกคลองออกนะครับนะเนี่ยครับ เราจะได้พื้นที่ตรงที่เป็นด้านคลองนะครับเราได้วิวด้วยนะครับนะเนี่ยครับ นี่มาดูเลยนะครับ คลองนี้นะครับเป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำไม่แห้งนะเนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นคลองนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเป็นคลองค่อนข้างกว้างนะครับเนี่ยคลองนี้มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ นี่ครับนี่คือสภาพ โดยรวมนะครับ นี่ครับการเดินทางง่ายด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินแปลงเล็กๆนะครับอ่ะผมพากลับเข้าไปดูด้านในนะครับ เนี่ยครับถ้า clearing ออกตัวนี้นะเนี่ยครับ clearing ออกให้โล่งเลยนะครับ ตัวนี้พื้นที่นี่ครับเราปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงนะครับทำกินได้เลยนะครับอ่ะผมพากลับเข้าไปด้านในนะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาไปดูด้านที่ติดคลองแล้วนะครับได้เห็นบรรยากาศคือวิวคลองนะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่วงหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเนี่ยคือเราก็จะ มีพื้นที่เหลือนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าทำหลังคาต่อยื่นออกมานะครับเป็นที่จอดรถจอดเลยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะอันนี้ได้อยู่นะครับ นี่ครับยังได้ที่ฟรีนะครับ นี่ครับคือแนวเขตนะครับในโฉนดของเรานะครับนะผมย้อนกลับนิดนึง นะครับประมาณเสาไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัด ปึ๊บไปนู่นเลยนะครับตรงชายขอบ บ้านนะครับนี่คือเนื้อที่1ไร่เนื้อที่100ตารางวานะครับส่วนนี้นะครับนี่ที่เห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างนี่คือ เป็นที่ทำกินของเรานะครับก็คือเป็นที่ฟรีนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่1ล้านนะครับนะอันนี้ก็เป็นบ้านนะครับอันนี้ก็ ให้คนเช่าอยู่นะครับถ้าเราซื้อนะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับนะเนี่ยยายได้มีที่เช่าที่ทำกินนะครับเนี่ย นี่ครับนี่คือตัวสภาพด้านในนะครับนะในตัวบ้านนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับคุณยายก็ขอเช่าอยู่นะครับนะครับครับด้านในนะครับนะเนี่ยที่ผมไม่ได้พา FC เข้าไปนี่ นอนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่นะครับเนี่ยนะครับเฝ้าหน้าบ้านนะครับนะครับ ก็คือด้านในนะครับก็จะเป็น พื้นที่โล่งๆนะครับนะนี่ครับ นี่ครับพอเราเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นห้อง โถงโล่งๆนะครับนะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะ ทำฝ้านะครับก็คือขายตามสภาพนะเดี๋ยวครับ ก็คือทำฝ้าเพิ่มเติมบิลีโนเวทหน่อยนะครับ นี่ครับตกแต่งทาสีหน่อยนะครับก็อยู่ได้แล้วนะครับ เพราะบ้านนี้ครับคือช่างรุ่นเก่านะครับเวลาเขาปลูกสร้างนะครับค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะครับจะไม่เหมือนช่างรุ่นใหม่นะครับช่างรุ่นเก่าเนี่ยคือทำอะไรค่อนข้างที่จะละเอียดและก็มาตรฐานแข็งแรงนะครับเนี่ยโครงสร้างไม้นะครับนะครับ เนี่ยนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับหรือว่าเรา มีงบนะครับเราก็มาทำติดฝ้าติดอะไรหน่อยนะครับก็ได้นะครับ แต่ที่ตอนนี้นะครับคุณยายก็เช่าอยู่นะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ เนี่ยไหมครับโครงสร้างพวกไม้นะครับยังสภาพดีนะครับ เนี่ยนะครับ ถึงเป็นบ้านเก่านะเนี่ยครับแต่พวกโครงสร้างทุกอย่างนะครับดีนะครับนี่ไหม แต่บ้านนะครับถ้าไม่มีคนอยู่นะครับซื้อไว้นะ ยังไงปลวก ก็เข้านะครับ เราต้องให้คนเช่านะครับยิ่งเจอคนเช่านะครับอย่างคุณยายนะครับเขาดูแลดีนะครับเนี่ยแบบนี้ก็เราก็น่าให้เช่านะครับแต่ถ้าเจอคนเช่าไม่ดีนะครับไม่น่าให้เช่าแต่นี้เขาเช่าดีนะครับคุณยายนะครับ เราให้เขาเช่าต่อก็ได้หรือว่าไม่ให้เช่าก็ได้นะครับสิทธิ์ของเรานะครับคือแจ้งเขาหน่อยนะครับแต่เขาได้ขยับขยายนะครับส่วนนี้ออกมานะครับออกมาตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งห้องนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่1ล้านนะครับ ที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนะห้องน้ำก็ตามสภาพนะครับพอออกมาปุ๊บนะครับส่วนนี้คือ ด้าน หลังบ้านนะครับนะนี่ครับ หลังบ้านก็ก่อ อิฐเอาไว้นะครับเผื่อเราอยากจะเพิ่มเติมทำห้องครัวหรืออะไรนะครับเราก็ค่อยมาทำกันอีกทีนะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านในตัวบ้านนะครับนะครับ นี่ก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับนะนี่ครับสำหรับท่านที่ งบไม่มากนะครับงบน้อยนะครับกำลังมองหาที่ดิน แปลงเล็กๆนะครับเลือกหน้าบ้านนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะ เปิดร้านขายของหรือทำอะไรนะครับเปิดเป็นร้านซ่อมจักรยานนะครับเพราะรถเส้นนี้นะครับจะวิ่งเข้าออกนะเพราะว่าถนนที่ผ่านเข้าไปข้างในนะยังมีบ้านคนอีกเยอะนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่นะครับ และที่งอกนะครับ เดิมทีเจ้าของนะครับก็ เลี้ยงกบเลี้ยงอะไรอยู่นะครับนี่ที่เราเห็นพวกสิ่งปลูกสร้างอยู่นะครับ นี่เขาก็ทำกินมานานแล้วนะครับ แต่คนที่อยู่นี่คือคนเช่านะครับนะนี่ครับ เนี่ยเราทำกินได้เลยนะครับถือว่าดีนะครับเราได้ที่ฟรีนะครับ นี่ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังของเราก็จะ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับนี่พอมาออกตัวนี้นะครับเราจึงเห็นถนน เนี่ยถนนนิดเดียวนะครับเนี่ยไม่เปลี่ยวเลยนะครับเข้ามาง่ายนะครับ นี่คือสภาพ ด้านข้างนะครับนะครับได้เห็น location เห็นวิวนะครับ ครับนี่ครับหลักเขตของเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเสาเขตเรานะครับ ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ ลึกไปถึงช่วงด้านหน้านะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ35เมตรนะครับลึก35นะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่11เมตร50นะครับนะคือด้านความกว้างนะครับแต่ถ้าเอา รวมที่งอกไปด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ25นะครับนะครับนี่คือได้ความกว้างนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ครับเสาเขตเรานะครับ นี่คือเนื้อที่100ตารางวานะครับนะ เดี๋ยว FC จะงงนะครับนะก็คือของเรา ขายที่ดินพร้อมบ้านเนื้อที่100ตารางวานะครับ ไปนี่นะครับ อยู่ที่11เมตร50นะครับแล้วก็ลึก จากถนนลงมาถึงท้ายนะครับอยู่ที่35นะครับส่วนนี้คือเป็นที่งอกนะครับนะครับที่งอกที่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราซื้อขายกันเฉพาะ อันนี้แต่ส่วนนี้คือเราทำกินฟรีได้เลยนะครับเขาเรียกว่าที่ครอบครองนะครับหัวไร่ไปนานะครับ เนี่ยครับด้านแถบโน้นนะครับที่ผมพาไปดูนี่คือของเราคือติด คลองนะครับคือติดคลองด้านแถบนี้นะครับ ถ้าเรามีงบหน่อยนะครับนะ เราเอาแมคโครมาเคลียร์ลิงให้มันดูโล่งๆให้มันดูสะอาดนะครับ มันจะเป็นบรรยากาศที่น่ามองเลยนะครับยิ่งเป็น แปลงหัวมุมนะครับแล้วเป็นคลองด้วยนะครับยิ่งดีนะครับ นี่ไหมครับนี่คือคลองนะครับ เพียงแค่ว่าคือยายเองยายที่เช่าอยู่นะครับแกก็ไม่มีกำลังที่จะ ทำความสะอาดนะครับนะก็เลยปล่อยรกหน่อยแต่ถ้าเรามีงบเนี่ยขับเคลียร์ให้มันโล่งมันก็ฝั่งโน้นเขานะครับมันจะเป็นอะไรที่น่ามองนะครับนี่ไหมนี่ นะครับ ยิ่งไม่มีใครมาวุ่นวายด้วยนะครับนะเนี่ยครับ เราเติมดินหน่อยนะ แล้วเอามุมตรงนี้เนี่ยมุมตรงนี้นะครับนะ เอาไว้เป็นบ้านพักริมคลองนะครับได้เป็นความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ เพราะว่าจะไม่มีใครมาวุ่นวายนะครับ อย่างเจ้านี้นะครับเขาก็จะมาดูแลแค่ เวลาเลี้ยงปลานะครับ จะไม่มีคนอื่นมาวุ่นวายแล้วนะครับ นี่ของเราคือจะได้ส่วนตัวเลยนะครับ เนี่ยนะคือบรรยากาศ ริมคลองนะครับ นี่ครับส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่หลวงนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยหลวงเขาจะไม่มาทำอะไรนะครับเราก็ทำกินไปก่อนนะครับ นี่ครับยายเองก็ปลูก มะละกอพริกนะครับ นู่นครับของเราไปจะนู่นเลยนะครับ ได้ที่ฟรีเยอะนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมลืมแจ้งนะครับของเรานะครับด้านที่หันหน้าไปทางถนนนะครับของเราเป็นทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกนะคือจะเป็นทิศหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบหน้าบ้านหันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับ แล้วบรรยากาศคือความเป็นส่วนตัวนะครับไม่เปลี่ยวนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับครับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่100ตารางวานะครับและมีที่งอกอีกนะครับ แล้วบรรยากาศคือติดคลองด้วยนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่1ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ